โอเคครับ
เนี่ยเป็นไงบ้างคะพรชีวัน
พรชีวันนะครับ เป็นเรื่องที่ ห้า ของชุดดวงใจเทวพรหมครับ แล้วก็เป็น romantic comedy ครับ แล้วก็มีแอบมีดราม่าเข้มข้นอยู่ในเรื่องด้วยครับ
บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะโรแมนติกที่สุด
เอ่อต้องถามเด็กๆเนาะว่าโรแมนติกไหม
โรแมนติกครับโรแมนติกมาก
โรแมนติกค่ะ
เออ
ติกครับ
เออค่ะเป็นอย่างอย่างเรื่องนี้จะเล่าในแง่ของพรชีวันยังไงบ้าง
เออในเรื่องเนี่ยครับเป็นเอ่อเป็นคุณสรุต ลูกชายของคุณชายประวรรุตคือพี่โป๊ปนะครับ แล้วก็พรชีวันเนี่ยเขาเป็นลูกของเออชีวันเป็นลูกของกฐิน
อืม
นะครับ ส่วนพรชีวา
ชีวา ค่ะ
ชื่อมันจะคล้ายๆกันพรชีวาเนี่ยเป็นลูกของเกษรานะครับกับพี่เดี่ยวในเรื่องที่แล้ว
อ่า ค่ะอืม อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเออสองชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องมาพัวพันกัน อันนี้เขาก็จะเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหากับทุกเรื่อง รวมทั้งมาแก้ปัญหาให้ชีวาด้วยครับ
พรชีวาด้วย
อืมค่ะอ่ะพี่เก้าเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับเรื่องแรกกับช่องสามด้วย
เรื่องแรกกับช่องสามด้วยก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าแฟนๆละครของดวงใจเทวพรหมเนี่ยมีเยอะมากๆแต่ภาคแรกอยู่แล้ว ในส่วนของตัวเองเนี่ยก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลยตอนนี้ ครับ
อืมค่ะเรื่องนี้เราจะต้องแบบบุคลิก character ยังไงต้องเป็นเหมือนคุณพ่อเราไหม
จริงๆก็ แอบแอบไม่ต้องปรับเยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าด้วยด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆอยู่แล้วแต่ด้วยความที่สรุตเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นคนฉลาดมากขึ้นแก้ปัญหาเก่งมีความรู้แบบรอบตัวมากขึ้นเราก็ต้องพยายามปรับอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เข้ากับบทบาทสรุตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ความเป็นนักการทูตของเขาด้วยครับทำให้เขาฉลาดเขามองแบบมองการไกล
ใช่ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาเก่ง
ค่ะอ่ะพีพีค่ะกับบทชีวันเป็นไงจ๊ะ
ชีวาน
ค่ะบทชีวันก็สนุกดีค่ะ character ของชีวันก็จะมีความขี้เล่นทะเล้นความแสบความซนมีความคล่องตัว แล้วก็ในทางเดียวกันก็ได้รับ เรียกว่าเหมือนถูกมอบหมายงานให้เป็น Cupid love ระหว่างคุณสรุตกับพรชีวาค่ะ ระหว่างทางก็จะมีอุปสรรคต่างๆ เราสร้างสถานการณ์ให้เขาอยู่ด้วยกันสร้างกันไปสร้างกันมาสุดท้าย
เราได้เอง
รักกันเอง
รักกันเองใช่ค่ะ
อย่าไปบอกเขาดิอย่าไปบอกเขา
เออ
ค่ะ
อ่าอ่ะครีมมี่ค่ะกับ
อ่าที่มี
ค่ะสำหรับบทพรชีวาถือว่าเป็นครั้งครั้งแรกเลยที่ได้รับโอกาสจากพี่คิงด้วย แล้วก็จากทางช่องสามที่
ต้องครับ
รู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ challenging ในเรื่องของ character มากๆค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นบทที่ยากแต่สนุก แล้วก็ถ้าสำหรับตัวเส้นเรื่องของละครก็อาจจะพูดมากไม่ได้ค่ะพี่คิงแต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้มีความลับอยู่ <laughs> มีความลับอยู่
แต่ว่า <laughs> ถือว่าเขาเขาเรียกว่าถ้าหากว่าตัวชีวันเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้น ชีวาคือพระอาทิตย์ตก
อื
อ่า เดี๋ ดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
อ่าค่ะเซนครับ
เซนครับ
ครับผมผมก็รับบทเอ่อรณภูมิจุฑาเทพครับผมก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณสรุตเอง
ครับ
นะครับผมก็อย่างที่ที่เคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งครับรู้กันว่าคือเป็นตัวละครที่มีพลังวิเศษครับก็เลยได้ได้แจมกับทุกคนมาช่วยแก้ไขปัญหาครับผมแต่ก็ยังมีความพอความเป็นเรียกว่าน้องคนสุดท้องในบ้านจุฑาเทพเนาะก็จะมีความขี้เล่นครับมีความขี้เล่นสนุกสนานแต่ในมุมที่เวลาเป็นทหารอากาศเองหรือว่าแก้ไขปัญหาเองก็จะมีความเออนิ่งๆพยายามแบบคิดตัดสินใจหรือแก้ไข
อืม
ประมาณนั้นครับ
ว่าเรื่องนี้แบบบินไปถ่ายต่างประเทศด้วยจะได้เห็นภาพสวยๆยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็เราก็ ช่องสามก็ทุ่มเทนะครับ <laughs> ให้อนุญาตที่พวกเราได้ไปถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็คิดว่าเราคงได้เห็นภาพสวิตเซอร์แลนด์ในมุมใหม่ ๆ ที่แบบว่าทางทาง ทุกคนพยายามจะแบบว่าผู้จัดหรือ art direction อะไรเงี้ยครับ พยายามที่จะทำให้แบบว่าเออมันเป็นมุมมองที่เราไม่ไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อน แล้วก็ออกมาแล้วก็จะสวยแปลกตานะครับ แล้วก็เออพอดูไปเหมือนเราได้อากาศบริสุทธิ์ของสวิตมาออกมาเลยจากจอทีวี
อืมใช่ค่ะ
การทำงานเรื่องนี้ยากกว่าตอนเป็นปวรรุจยังไงบ้าง
จริง ๆ ยากพอกันครับ ยากพอกัน เพราะว่าเออ ถามว่ายากไหมพี่ว่ายากพอกันล่ะครับเพราะหนึ่งการไปถ่ายทำต่างประเทศด้วยเนาะมันทำให้เราต้องแบบว่าแบบว่าทำงานให้รอบคอบมากๆอะครับ จะถามเด็กๆดูได้เลยว่า เราจะถ่ายกันทุกวันทำงานกันทุกวัน
ค่ะ
ตื่นกันมีวันหนึ่งเราตื่นกันตีสามเนาะคู่เนี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าเขาต้องไปถ่ายเจ็ดโมงเช้าเราอยากได้เราอยากได้มุมที่เป็นเจ็ดโมงเช้าอะครับ
ใช่
โหดไหมคะหรือโหดยังไงบ้างตอนนั้น
โหดยังไงบ้างเหรอฮะ ไม่โหดนะฮะสนุกมาก
อืม
ทำงานกันจนลืมเหนื่อยไปเลยเอาจริง
ลืมเวลา
ใช่ใช่
สนุก
ทำงานไปด้วยมองวิวไปด้วยอะไร
เรียกว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยเนาะเราเองก็ไม่เคย
ใช่ฮะ
ใช่
ไปถ่ายละครต่างประเทศกัน
มันเป็น
อ่า
ใช่
ครับ
ประสบการณ์ใหม่ๆครับเพราะว่าเราไปทำงานด้วยแล้วเราก็ช่วยเหลือกันและกันด้วยทั้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นแรงงานด้วยพวกเนี้ย ช่วยกันยกของรีดผ้า
ใช่
เบื้องหน้าเบื้อง
ตัวเอง
เป็นทุกตำแหน่ง
หลังทุกทุกอย่างค่ะ
จริงๆนี่ผมบอกพี่คิงว่าเราเดบิวต์เหมือนทำละครเหมือนกันนะครับได้เรียนรู้ตั้งแต่ทีมเสื้อผ้าทีมเสียงทีมกล้องทำอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เออได้ทำงานเบื้องหลังไปดู
ครับ
ใช่
อืมตกเย็น
ใช่ครับ
ซีน
ตกเย็นเขาไปช่วยกันรีดผ้านะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะใช่
ของตัวเองวันพรุ่งนี้
ก็คือแปลว่าที่เล่นมาทั้งหมดคือไม่เหนื่อยนะคะ energy ยังเต็มทั้งวันแล้วจริงๆอย่างที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนที่ไปถ่ายอะค่ะ
ใช่ครับ อืม
อากาศดีเนาะ
ตอนนั้นคือช่วงเวลายาวยาวมากวันหนึ่งคือยาวจนถึงสามทุ่มเลย
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าเรายังถามกันว่าพี่ทำไมเวลามันผ่านไปไวจังเลยเรายังไม่เหนื่อยเลยค่ะ
อืม ใช่
<laughs> ใช่ค่ะ
มีวันหนึ่งรอถ่ายพี่ก้าวฉากกลางคืน
ครับ
เรารอกันถึงสี่ทุ่มอ่ะอยากกลับไปนอนแล้วอ่ะสี่ทุ่มไม่มืดสักที
ใช่ฮะ ทุกคนทุกคนคือไม่มีใครรอผมเลยกลับกันไปหมดฮะสปิริตสูงมาก
ไม่มีทาง
ให้พระนางแบบ บอกผู้ชมหน่อยว่าเรื่องเรามันจะน่าสนใจยังไงอ่ะ spoil สั้นๆน่าสนความน่า
อืม ค่ะก็ฝากติดตามละครเรื่องพรชีวันด้วยนะคะเพราะว่าละครของเราเนี่ยมีไปถ่ายที่ต่างประเทศรับรองว่าภาพสวยงามแน่นอนจะสร้างความโรแมนติกให้กับทุกๆคู่ทุกตัวละครขึ้นไปอีกแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมบรรยากาศต่างๆ พอกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว ก็จะได้ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยไปด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมาย มีรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเข้ามาแจมด้วย เรื่องราวต่างๆ มันก็จะทำให้ละครสนุกแล้วก็น่ารักมากขึ้นค่ะ
ครับ
ครับ
พระเอกมีอะไรอยากบอก
พระเอกอ่ะอ่ะ
อยาก spoil แฟนๆหน่อยไหม
ครับ
ก็ทุกคนอ๋อ spoil เหรอฮะ ก็จะบอกว่าเรื่องนี้ทั้งเขินทั้งน่ารักทั้งดราม่าอะไรก็อยากให้ทุกคน
เราเขินหรือแฟนคลับเขินนะคนดูจะเขิน
เราเองเขินฮะเพราะว่าหวังว่าคนดูก็น่าจะเขินตามพวกเราด้วย เพราะว่าขนาดเล่นเองอะยังรู้สึกเขินเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมก็อยากจะฝากฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยฮะ
อืม
พี่คิงอยากฝากทิ้งท้ายหน่อยไหม
ฝากทิ้งท้ายนะครับ ก็ฝากดูชุดดวงใจเทวพรหมทั้งห้าเรื่องเลยนะครับ ดูรวด
ครับ
เลยทุกเรื่องแล้วก็จะได้เห็นเอ่อบรรดาห้าเนี่ยห้าลิงทั้งหลายหกลิง
ครับ
หกลิงนะครับ แต่ฝากหกลิงนี้ด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับผม
คร
ขอบคุณคร
อ่ะ insert นิดั
ับ
บอินเสิร์ตถ่ายรูปหน่อย
นึงนะคะทั้งห้า